สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกุมค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธา เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสำเร็จค่ะ ขอ ทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้จงสุขสำเร็จสมปรารถนาดังใจปรารถนาค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกุมค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังที่สุด ความรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะได้เกี่ยวข้องกับเอกสาร อาจจะเป็นเอกสารการเดินทางการติดต่อการเซ็นการเบิกการกู้ หรือการขึ้นโรงขึ้นศาลขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เพื่อนเก่าคนรักเก่าคุณจะได้พบเจอ อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง หรือคุณต้องได้แก้ไขเรื่องราวเก่าๆค่ะ บริวารจะนำอุปสรรคปัญหา ความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ ช่วงนี้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ ระมัดระวังความผิดหวังด้วยค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเป็นลูกเป็นเด็กเป็นบริวารที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ค่ะ ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกุ้ม คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ส่วนคนมีคู่อีลุงตุงนางในเรื่องของความรัก เรื่องรักๆใกล้ๆอาจจะเอ่อพ่อแง่แม่งอนบ้าง แต่มีความรักให้แก่กันค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหลก็ขอให้ระมัดระวังค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ โชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ แต่ช่วงนี้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมักไม่เป็นดังใจ ความห่างไกลความไกลห่าง หวังไว้ก็ไม่เป็นดังใจปรารถนาค่ะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตาย ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ อาจจะเป็นทุกขลาภที่มีเข้ามาค่ะ การเงินจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก อาจจะได้เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินโบนัส เงินตกเบิกจะมีเข้ามาในมือค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี งานแต่ง งานบวช งานวันเกิดก็เป็นไปได้ค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาที่ต้องจัดการ ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะให้โชคให้ลาภให้สิ่งที่ดีๆกับตัวคุณค่ะ เงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ลูกหนี้อาจจะไม่เป็นดังใจหรือการโดนโกงเกี่ยวกับเงินค่ะ ได้มาเยอะก็อาจจะจ่ายเยอะ เงินดีก็จริงแต่บางครั้งบางอย่างรายรับเยอะรายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกันค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกุมภ์ ประจำวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายน เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ส่วนคนมีคู่อาจจะพ่อแง่แม่งอน รักบ้างเลิกบ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุดก็จะกลับมาคืนดีกัน ปัญหาอุปสรรคมันอยู่ที่คนเราสองคน หากเราคุยกันให้จบ คุยกันให้เคลียร์ ปัญหามันก็จะจบสิ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานมีอุปสรรคปัญหา บริวารไม่เป็นดั่งใจ ไม่ได้ตามเป้า สุมรุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้ทุกข์ให้กลุ้มเกี่ยวกับการงานค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน โชคลาภ เสี่ยงโชค เสี่ยงดวงได้ เงินจะมีเข้ามา แต่ให้ระมัดระวังการโดนโกง โดนหักหลัง การเงินมีเข้ามาเยอะก็จริง แต่ก็จ่ายเยอะ หรืออาจจะโดนโกงจากลูกหนี้ก็เป็นไปได้ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ การเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุ ของหาย สิ่งไม่ดี สุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ระมัดระวังด้วยค่ะ